มาคุยเรื่องนี้ดีกว่านะครับนึกหนึ่งเรื่องได้นะฮะผมนึกถึงเรื่องสำคัญได้หนึ่งเรื่องนะครับผม นะครับนึกถึงพระอริยสงฆ์องค์หนึ่งนะครับคือหลวงปู่ขันนะครับ หลวงปู่ขันเนี่ยนะฮะ ท่านเป็น พระอริยสงฆ์องค์สำคัญเมื่อก่อนนะอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่อยู่ที่อำเภอแม่วางนะครับ ท่านเคยเตือนเรื่องภัยพิบัติอันนี้นะครับ ข้อมูลเนี่ยนะฮะผมได้มาจากญาติผมก่อนนะครับแล้วมาตรงกับ บทความของนักเขียนท่านหนึ่งของพุทธวงศ์ของคุณเนานรยานนะ อันนี้ขอบคุณเธอด้วยตรงนี้นะครับเพราะว่า ตรงกับนะครับที่ญาติธรรมผม นะครับ ท่านเคยได้เล่าไว้เหมือนกันเพราะว่า ได้ให้ญาติธรรมทางเหนือตอนนั้นนะครับเฝ้าอุปถากครูบาอาจารย์องค์สำคัญหลายองค์นะครับเช่นครูบาอินวัดฟ้าหลั่งนะครับผมครูบาดวงดีวัดท่าจำปีครูบาดวงดีวัดบ้านฟ่อนนะครับ ท่านก็เคยเล่าเกี่ยวกับภัยในอนาคตอะเนาะซึ่งถ้าเป็นคนอื่นในตอนนั้นนะครับผมอาจจะแบบ ไม่ค่อยเชื่อนะแต่หลวงปู่ขันเนี่ยเป็นพระที่เก่งมากและภูมิธรรมสูงมากจริงๆ คือเท้าความนิดนึงนะครับผมรู้จักท่านนะครับจากงานที่ท่านเข้าสมาธิเข้าสมาบัตินะครับผมคือปกติถ้าเป็นรายอื่นเนี่ยถ้าพูดถึงการเข้านิโรธหรือการเข้าสมาธิ หลายๆวันเนี่ยผมจะไม่สนใจผมจะขีดค่าไม่ไปทำบุญด้วยเลยเพราะผม มันถือว่าก้ำกึ่งระหว่างอวดอุตริมนุสธรรม คุยตรงๆนะฮะเพราะเจอของปลอมมาเยอะเพราะฉะนั้นนะไม่ว่าพระธรรมยุทธมหานิกายเนี่ย ผมจะต้อง นะครับ มีประสบการณ์ตรงก่อนนะฮะ คือต้องรู้เห็นแล้วก็สัมผัสได้ด้วยตนเองนะครับเพราะว่าเบื่อแล้วอะเชื่อคนอื่นนะ ไม่ว่าสายไหนนะครับจะสายหลวงพ่อฤาษีมาบอกสายอาจารย์มั่นมาบอกหรือใครอะไรเนี่ย คือเราจะต้องแบบว่า คือมันไม่ไหวแล้วเจอแบบของปลอมมาบ่อยอะนะ เจอ ได้ยินครั้งแรกเนี่ยนะครับประสบการณ์ตรงเนี่ยเกี่ยวกับหลวงปู่ขันเนี่ยตอนนั้นก็จะมีทัวร์ไปเที่ยวภาคเหนือกัน นะครับผมก็ไม่สนใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมเคยไปกราบครูบาอินวัดฟ้าหลังแล้วนะครับผม แต่ปรากฏว่านะครับก็เขาบอกว่าหลวงปู่เนี่ยจะฉันน้ำลูกเดือยประมาณนั้นน้ำต้มลูกเดือยท่านพูดประมาณนี้แล้ว ท่านพยายาม เหมือนอดอาหารนั่งสมาธิติดต่อกันหลายวันแต่ท่านก็พยายามหลีกเลี่ยงอะนะ คำว่านิโรธซึ่งตอนแรกผมได้ฟังผมก็ไม่สนใจเท่าไหร่คุยตรงๆปรากฏว่าพอได้ข่าวจากกลุ่มญาติธรรมกลุ่มนั้นอะสายหลวงพ่อฤาษีนะครับกลุ่มนั้นอะก็กลับมาที่บ้าน ก็มารวมสมาธิ จิตมันตกศูนย์ยังไงไม่ทราบ เห็นเหมือนหลวงปู่อะแล้วบุญออกจากตัวท่านอะอยู่ในกลางตัวเราตอนนั้นยังไม่รู้จักท่านเลยนะยังไม่รู้จักท่านเลย และเห็นแสงสีม่วงอะคุณ เหมือนทับทวีขึ้นจากตัวท่านอะ ที่เห็นในกลางกายเราเนี่ย สูงอ่ะท่วมโลกอ่ะเป็นคลื่นอ่ะแสงสีอมชมพูอ่ะนะท่วมทั้งโลกเลยม่วงอมชมพูน่ะ ท่วมทั้งโลกแล้วหมุนไปนะครับแผ่ไปเนี่ยเหมือนโลกเนี่ยสว่างไสวเลยนะครับสีแสงนั้นนะเคลือบหุ้มเอาไว้นะฮะ แล้วลอยไปเคลือบพระอาทิตย์อ่ะจนดวงพระอาทิตย์กลายเป็นสีม่วงอมชมพูอ่ะ จิตบอกเลยว่านี่เป็นอานุภาพบุญถ้าได้ไปร่วมทำครูบาหลวงปู่ขันเนี่ยของจริงตอนนั้นท่านอยู่สุสานไตรรักษ์ที่อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ คือพอโตรู้บอกแล้วตกศูนย์ก็ไปเห็นเองเห็นบุญเองโอ้โหเราก็รีบไปหาท่านเลยนะ โอ้โหพอไปเจอองค์จริงเห็นคลื่นเห็นปฏิปทาอะไรเฮ้ยของจริงเพราะปกติถ้าพูดถึงการเข้ากรรมเนี่ยโอ้โหต้องแบบว่า เอาล้านมาลบแล้วว่า นะฮะถ้าไม่เห็นเองไม่สัมผัสเองนะครับเพราะว่าเหมือนสมัยนี้มันเชื่อใครมันยากเต็มทนนะคุณเนาะ มันมีการพาณิชย์การตลาดนะครับหน้าม้าเยอะแยะไงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมค่อนข้างเชื่อใจอะไรยากหรือเหตุการณ์อะไรบางอย่างยากนะแต่พอสัมผัสเองก็ทุ่มสุดชีวิตเลยนะครับก็พาคณะญาติโยมไปทำบุญ และก็ได้ให้พี่ท่านหนึ่งครอบครัวท่านอยู่ทางลำพูนด้วยช่วยดูแลนะครับไปถวายข้าวน้ำท่านครูบาอินหลวงปู่ขันเขาก็พบความวิเศษหลวงปู่มากมายนะคือมีหลายท่านนะครับโชคดีได้รางวัลใหญ่นะครับผมรวยทันตา กับหลวงปู่ขันเนี่ย เยอะนะครับที่มาทำบุญเพราะว่าพี่คนนั้นน่ะ เขาประกอบธุรกิจแล้วเขาเล่าให้ฟังว่าหลวงปู่เนี่ย จะสามารถ คลี่คลายปัญหาให้ได้นะครับผมในเรื่องยากๆคือท่านรู้เห็นแล้วก็ เหมือนท่านเห็นทั้งหมดอ่ะแล้วมาขอพรท่านมากราบทำบุญอุปสรรคใหญ่ในชีวิตเนี่ยก็ นะครับหมดไปได้อย่างง่ายดายก็หลายท่านนะบอกตรงกันนะที่อยู่ภาคเหนือที่พยายามให้ทำบุญกับท่านครูบาอินและหลวงปู่ขันพระครูบาอาจารย์น่ะ ท่านมีสมาบัติเร่งผล นะครับเร่งผลให้มันเกิดเร็วขึ้นได้ให้ข้ามกรรมใหญ่ได้ให้หมดอุปสรรคในชีวิตได้เพราะฉะนั้นการทำบุญกับพระอริยสงฆ์ตอนนั้นนะทั้งครูบาดวงดีวัดท่าจำปี อาจารย์คำวัดศรีดอนตันนะครับที่ลำพูนหลวงปู่คำครูบาคำ หลวงปู่อินตานะครับ สองอินตาที่ลำพูนก็เป็นพระซึ่งมีพลังสมาบัติยิ่งใหญ่มากนะครับผมทละคุณธรรมที่เย็นยิ่งใหญ่มาก นะฮะ และคราวนี้หลวงปู่ก็เคยพูดถึงภัยพิบัติอะไรหลายอย่างและเหตุการณ์ล่วงหน้าอะไรหลายอย่างซึ่งมันตรงนะครับ มันตรงโดยที่ญาติผมท่านเนี้ยท่านไม่ได้บอกแต่หลวงปู่เนี่ยพอสนิทกันสักระยะหนึ่งท่านก็สามารถบอกเหตุการณ์นะครับและวิธีแก้ไขล่วงหน้า นะครับท่านจะมี เหมือนประคำพระพุทธเจ้า5 เม็ดประคำพระเจ้า5พระองค์แจกนะครับผม ซึ่งญาติผมก็เห็นปาฏิหาริย์และความแม่นยำของญาณทัศนะหลายอย่างและคราวนี้ นะครับท่านเคยเปรยถึงอนาคตจะเกิดภัยใหญ่และท่านพยายามหา นั่งสมาธินะครับหาเหตุมาแก้หาปัจจัยหาบุญใหญ่มากลั่นแก้ไขเหมือนกันนะครับผมในสมัยนั้นเนี่ยนะครับ ทางคุณนานรยานหรือหลายท่านเนี่ยทางลูกศิษย์หลวงพ่อฤาษีก็บอกว่าที่ภูมิธรรมแล้วมีสมาบัติยิ่งใหญ่ก็คือ ครูบาอินวัดฟ้าหลังนะครับซึ่งท่านมีพลัง จิตสูงแล้วก็คุณธรรมสูงมากนะครับผม เป็นพระที่หลวงพ่อฤาษีเนี่ย ที่ผมเองเคยได้อ่านเหมือนกัน เป็นพระที่หลวงพ่อฤาษีเนี่ย จะไปกราบเพราะว่าท่านเคยได้นิมิตว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะบอกว่ามีพระสององค์ที่สำคัญทางเหนือนะครับ คือที่ลี้ก็คือครูบาชัยวงศ์กับ ครูบาอินวัดฟ้าหลังอ่ะที่บอกว่า อยู่แล้วฝนจะตกประมาณเนี้ยนะครับ ฟ้าจะคำรามนะครับเป็นพระครูบาอิน ซึ่งมีวิชาวิมุตติสูงมากนะครับเคยอ่านในหนังสือจำไม่ได้ว่าเล่มไหนแล้วของหลวงพ่อฤาษีเนาะที่ว่าเป็นพระได้ทั้งคุณธรรมและสมมติพิเศษ แต่คราวนี้ตอนนั้นท่านที่ปรึกษาท่านหนึ่งซึ่งได้กำลังสมาธิสูงมากอยู่ใน สายหลวงพ่อฤาษีนะครับท่านก็เก่งมากอ่ะ ท่านน่ะกลับมีความเห็นอีกอย่างนึงท่านบอกที่หนึ่งอ่ะครูบาอินวัดฟ้าหลังเป็นที่หนึ่งก็จริงแต่ว่าครูบาหลวงปู่ขันเนี่ย ก็ไม่ได้ด้อยกว่าคือที่หนึ่งอ่ะน่าจะมีสององค์ด้วยซ้ำเพราะว่าท่านบอกว่าหลวงปู่ขันนะที่ท่านไปกราบและท่านบอกนะฮะในตอนนั้นนะว่าบรรลุวิชาธรรมกายขั้นสูงเพราะฉะนั้นนะภูมิธรรมเนี่ยสามารถเจาะไปสู่มิติกลั่นตัวเองเนี่ย ให้ภูมิธรรมขยายซึ่งลักษณะนี้ผมเคยเห็นมาแล้วกับหลวงปู่ที่อยู่ที่วัดสะเกตที่เคยเล่าให้ฟังนะครับผม ที่สามารถข้ามขั้นได้อย่างรวดเร็วมากเพราะว่า เรียนวิปัสสนารู้สึกสายยุบหนอพองหนอถ้าผมจำไม่ผิดถ้าจำไม่ผิดนะฮะ แยกรูปแยกนามได้ด้วยแล้วก็ การฝึกวิชามรรคผลพิสดารได้ธรรมกายขั้นสูงมากนะครับ ท่านผู้นั้นนะบอกว่าสภาวะแก้วนะในดวงจิตนะครับและวิชาสมมติพิเศษนะของทั้งครูบาอินกับหลวงปู่ ขันเนี่ย ดวงข้างในละเอียดเนี่ยเท่าๆกันเลยที่ท่านเห็นนะเพราะว่าท่านผู้นี้ท่านก็เก่งมาก ซึ่งมันแปลกที่จากประสบการณ์ที่พวกเราอ่ะเคยตกศูนย์และเห็นท่านอยู่ในศูนย์กลางกายผมเลยเชื่อว่าท่านบรรลุวิชาธรรมกายขั้นสูงเหมือนกันนะครับ และท่านพยายามบีบหมายถึงว่า ให้ได้ผลนะคนที่ทำบุญกับท่านท่านก็พยายามเข้าสมาธิบ่อยพยายาม มุนอดอาหารบ่อยแต่ท่านจะใครมาอดอาหารเอาประมาณนี้นะ เพื่อรวมกำลังสมาบัติเนี่ยนะคะให้เกิดผลกับคนที่ไปทำบุญกับท่านมากมายในช่วงนั้นนะซึ่งญาติผมเนี่ยเขาก็เห็นว่าหลายคนถูกรางวัลใหญ่ๆ แต่คราวนี้หลวงปู่ก็เคยเตือนว่าต่อไปเนี่ยกึ่งพุทธกาลนะมันจะไม่ใช่อย่างที่เราคิดเหมือนโจทย์มันจะใหญ่มากเวรกรรมมันจะใหญ่มากเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านบอกตอนนั้นบอกว่าท่านกำลังค้นในสมาธิหาวิธีช่วยเหลือสัตว์ ในกึ่งพุทธกาลอยู่นะครับผม แล้วมาตรงกับที่คุณนารยานเขียนว่านะครับ ทางสายคุณนาวบอกว่าให้ ท่านเคยบอกว่าต้องตัดภูเขาสร้างพระเจดีย์ที่แม่วางคือฐานของเจดีย์ต้องประมาณ ภูเขาอะภูเขาย่อมๆอะนั่นอะ ถ้าได้สร้างจะช่วยสัตว์ในกึ่งพุทธกาลเพราะฉะนั้นนะที่ผมรวบรวมมานะครับ บุญทั้งหมด50ที่นะครับพยายามสร้างพระใหญ่เจดีย์ใหญ่โบสถ์ใหญ่กับหลวงพ่อบุญส่งเจดีย์วัดเขาสุกิมนะเมืองพระนิพพานกับหลวงพี่ชัยวัฒน์นะครับ พระใหญ่ที่วัดเกตุมนะครับผมก็พยายามนะช่วยชีวิตคนชีวิตสัตว์คนตาบอดนะครับผ่าตัดตาฟอกไตคือทุกอย่างอะผมพยายามคำนวณบารมีนะ เพราะว่าถ้าเราไม่มีโอกาสสักประมาณว่า ตัด ภูเขาครึ่งลูกสร้างเจดีย์ใหญ่ขนาดนั้นน่ะ เราสร้างโบสถ์ใหญ่ได้แบบท่านพ่อบุญทรงวัดเกตตุมอย่างเงี้ยเอามาเรียงกันพระใหญ่พระนอนพระที่หน้าตักใหญ่ๆพระหน้าตักใหญ่ที่สุดที่อินเดียนะครับ อยากให้เพื่อนๆพยายามทำนะหรือมูลนิธิบูรณพุทธนะครับที่ให้ทั้งการศึกษาเจาะน้ำบาดาลเนี่ย เพราะบุญเนี่ยมันจะไม่จบไม่สิ้นคุณนะครับเพราะตาน้ำนะมันจะไหลทะลักได้ละเอียดนะเป็นกองบุญเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมพยายามค้นบุญนะครับ ช่วยน้องหมาใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้อันนี้อาจารย์มหาเมฆก็เคยบอกนะครับเหมือนพยายามให้เพื่อน เพื่อนๆร่วมกันบูชาข้าพระพุทธเจ้าในวันพระวันโกนวันเสาร์อาทิตย์นะ ทำทุกมื้อก็พยายามทำเพราะว่าอาจารย์มหาเมฆท่านก็ค้นในสมาธิจะสู้กับทุกพิกภัยครั้งใหญ่เนี่ย เราเองต้องลงมือทำบารมีคุณ นะครับแล้วหลวงปู่ขันเองปกติท่านเนี่ย เป็นพระที่สมาถามากถ้ามันไม่ถึงที่สุดอ่ะท่านไม่คิดเรื่องการตัดภูเขาสร้างพระเจดีย์นะเพราะท่านสมถะมากนะถวายเงินก็ไม่ค่อยอยากจะรับนะครับเพราะว่าท่านกลัวรบกวนญาติโยม นะครับผม ท่านอยากให้ถวายเป็นกับข้าวหรืออะไรมากกว่าท่านประหยัดมากอ่ะคือท่านไม่ถึงที่สุดจริงๆอ่ะ ท่านไม่คิดหรอกที่จะตัดภูเขาสร้างมหาเจดีย์นะเพราะท่านพยายามค้นในสมาธิครั้งแล้วครั้งแล้วเหมือนกันเพราะว่าที่พี่เขาเคยบอกว่า หลายเดือนเลยท่านก็กังวลเพราะท่านเห็นในอนาคตนะครับซึ่งมันตรงกับที่ผมเนี่ย เคยรับรู้มาจากหลายสายซึ่งเขาแบบว่า ไม่ใช่เต้าเรื่องเข้ามาเพื่อการพาณิชย์นะ เช่นทั้งหลวงปู่เปลื้องปัญญาวันโตซึ่งท่านก็ไม่ได้รับปัจจัยแต่ท่านเห็นในอนาคตที่ท่านบอกว่าต่อไปจะมีการสร้างพระใหญ่มหาเจดีย์ใหญ่นะครับหรือซ่อมปูชนียสถานให้ผมอย่าค้านเพราะตอนนั้นผมก็หลงว่าทำวิปัสสนาเป็นนะ หลงว่าเดินมหาสติปัฏฐานสี่ได้ ครูบาอาจารย์ท่านบอกไม่พอหรอกมหาสติปัฏฐานสี่ของเธอกับ สาวกครั้งพุทธกาลมันคนละเรื่องนะมหาสติปัฏฐานสี่ของเราอ่ะมันยังไม่ใช่ของจริงนะครับ ให้ทำทั้งหมดเลยทานศีลภาวนานะครับช่วยเหลือครูบาอาจารย์ทุกสายนะครับ ตรงกับที่ท่านอาจารย์มหาเมฆบอกไว้จุดอ่อนของการทำวิปัสสนา นะครับผมเพื่อเตรียมการนะครับ ต่อกรนะครับแก้ผังทุกพิกภัยครั้งใหญ่หลวงของชาวโลกเนี่ยผมถึงพยายามนะ เพราะนึกถึงหลวงปู่ขันได้ขึ้นมานะครับเพราะท่านเป็นพระที่เก่งมากเหมือนครูบาอินวัดฟ้าหลั่งในตอนนั้นนะฮะ คือครูบาอาจารย์นะครับหลายองค์สายพระอาจารย์มั่นเช่นหลวงพ่อบุญส่ง หลวงพ่อที่ วัดป่าสว่างบุญเนี่ยนะครับหรือหลวงพ่อ ที่ วัดผาซ่อนแก้วที่เราช่วยสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่เนี่ยจริงๆพระพวกนี้ท่านสมถะมากคุณ แต่ท่านเห็นอะไรบางอย่างแต่ท่านพูดหมดไม่ได้ไงเพราะคนไม่เชื่อมันก็เยอะ นะครับและอย่างละ6 บาทผมว่าเฮ้ยเดือนละ300อ่ะมันไม่น่าจะมากเกินไปนะครับน่าจะพอทำได้ กับท่านแม่ชีทศพรอย่างเงี้ยนะครับผมหรือที่วัดสักแก้ว นะครับเลี้ยงเด็กกำพร้าช่วยเด็กกำพร้านะครับเพราะเขาก็อดเหมือนกันนะครับ และช่วยคนในยามยากให้โอกาสในยามที่เขาสิ้นหวังเนี่ยเท่ากับซื้อชีวิตใหม่ให้เราเหมือนกันนะครับ หรืออาคารเย็นศิระเพราะพระบริบาลนะครับผมนะครับ ร่วมกับมูลนิธินะครับผม ช่วยมูลนิธิปอเต็กตึงได้นะครับก็ร่วมสร้างนะครับเพราะเขาจะมี อาคารที่ยิ่งใหญ่แล้วมันจะเป็นบุญสาธารณะแตกออกนะครับผมเหมือนวัดห้วยปลากั้งอย่างเงี้ยนะครับผมก็ช่วยคนมากมายนะครับผมก็พยายามนะ มีโอกาสนะครับ
นะครับ ช่วยนะครับ ทำงานบุญต่างๆนะที่ผมพยายามนำเสนอนะเพราะผมก็พยายามเจาะหาบุญใหญ่ๆเนาะ นะครับเอาเท่าที่ทำได้นะครับเหมือนอย่างนี้ตอนนี้วัดหลวงป่านะครับก็สร้างถนนก็อธิษฐานเชื่อมกับวิชาธรรมกาย นะครับเราอย่าเป็นเจ้าภาพคนเดียวนะครับผมให้เชื่อมกับมหาชนชาวโลกนะครับผมให้ได้เป็นเจ้าภาพร่วมถนนกับเรานะครับ เคลื่อนไปสู่นะครับปราสาทธรรมวิชานะครับทั้งหยาบทั้งละเอียดนะครับผมทำบุญแล้วก็จะเอาบุญคนเดียวนะให้หัวใจเรายิ่งใหญ่กว่าวัฏฏะสงสารนะครับทำบุญที่ไหนเนาะ นะครับ ก็ให้ได้ประโยชน์สูงนะครับ ก็ให้ได้ประหยัดสุดด้วยกันแล้วกันเพราะสภาวะเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้นะผมก็พยายามให้เพื่อนๆนะครับกระจายทำบุญนึกถึงบุญนะครับ ใช้เงินให้คุ้มค่าที่สุดนะครับไม่หนักไปทางไหนทางหนึ่งนะครับผมหรือวัดหลวงปู่เหลืองวัดกระดึงทองนะครับท่านก็สร้างมหาเจดีย์อยู่นะครับก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับหลวงปู่เหลืองนะครับเป็นพระปฏิบัติดีซึ่งน่าจะทำบุญด้วยนะครับสร้างมหาเจดีย์ใหญ่อยู่นะครับโอนสักนิดสักหน่อยนะครับ ไปทำบุญกับหลวงปู่เหลืองนะครับหมายเลขบัญชีนี้เลยนะครับผมของกรุงไทยนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวจะนะครับเดี๋ยวเช็คบัญชีกันอีกทีก็แล้วกันที่ผมเอามาจาก Facebook นะครับผม รวมถึงนะครับผมเมืองพระนิพพานนะครับผมเพราะวันนั้นเข้าสมาธิดูแล้วเป็นดวงบุญใหญ่มาคือมาเลยนะครับผมน่าทำด้วยมากรู้สึกตอนนี้จะมีถ้าทำบุญ100 บาทจะเหมือนทำประจุดวงชะตาเอาไว้ใต้ฐานพระใหญ่นะน่าทำนะช่วยหลวงพี่ชัยวัฒน์ท่านนะครับผม เพราะนั่งสมาธิแล้วเป็นก้อนบุญใหญ่มาคือมาเลยนะครับผม เหมือนกับของหลวงหน้าอู่เนี่ยนะครับ วิหารองค์ปฐมเนี่ยนะครับได้บุญมาคือมาเลยจริงๆนะที่พยายามช่วยให้เสร็จเร็วที่สุดนะครับตกแต่งให้อลังการที่สุดเราก็จะได้บุญละเอียดอะเนาะ ในยามทุกข์พิกภัยผมเข้าใจนะผมก็พยายามแบ่งสรรปันส่วนนะ หาบุญที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับมาบอกพี่น้องนะครับผม ทำ100 บาทนะครับได้ประจุดวงชะตานี่น่าทำนะกับหลวงพี่ชัยวัฒน์นะครับลองสืบข่าวดูอีกทีเนาะไปดูใน Facebook ของท่านหรือของวัดธรรมยานนะครับหลวงพี่ประหลัดวิรัตนะครับผม นะครับมีน้องนะครับที่เป็นแฟนคลับของเราถวายไป 200,000นะครับอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับรู้สึกจะทำเสาเข็มหรืออะไรผมหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเหล็กอะนะถ้าผมจำไม่ผิดนะผมว่าความจำสั้นแก่แล้วนะฮะโมทนาด้วยนะทำไปตั้ง 200,000 บาทนะครับสาธุสาธุนะครับผมก็ร่วมไปนิดหน่อยนะครับ อย่าลืมนะครับถ้าไม่จำเป็นจริงๆหลวงปู่ขันพระอริยเจ้านะครับ จะอันดับหนึ่งจะแทบจะเป็นอันดับหนึ่งเท่ากับครูบา อินวัดฟ้าหลังเหมือนกันคงไม่พยายามนะครับ พระสมถะอย่างท่านนะครับจะให้ตัดภูเขานะครับตัดภูเขาครึ่งลูกสร้างมหาเจดีย์ใหญ่ทำไมปกติท่านก็บอกว่า อย่างที่เคยเรียนรู้ปฏิปทานะครับตั้งหลายปีที่ทำบุญด้วยกับท่านเนี่ยโอ้ท่านประหยัดมากแล้วไม่แทบไม่ อยากได้เงินคนเลยอ่ะคือมันต้องถึงที่สุดนะครับและขนาดที่ท่านนะครับสมาบัตินะครับสมาธิเก่งมาก ทำให้นะครับ หลายคนข้ามอุปสรรคนะครับรวยเห็นอ่ะท่านยังบอกเลยว่าเฮ้ยต้องช่วยกันสร้างเจดีย์แล้วคือมันต้องเหลือบากกว่าแรงอะคุณนะมันผมเข้าสมาธิกับคุณแม่ตอนนี้เห็นแต่น้ำมวลน้ำมาคือมาเลย รอบข้างบ้านเรานะไฟสงครามเราก็ วางใจไม่ได้นะครับผม ทั่วประเทศไทยละเอาอย่างนี้ตรงๆแล้วเราต้องมีดวงบุญนะเหมือนที่ท่านอาจารย์มหาเมฆบอกว่า คุยกับผมถ้ายังจำได้ท่านบอกไม่รู้ว่าขนาดวิริยะธิกะพุทธเจ้าบารมีเต็มจะสู้ได้ไหมในกึ่งพุทธกาลนะเพราะหมู่มารแสนโกฏอนันตจักรวาลนะก็เหมือนกรีธาทัพมาบดเราอะนะครับแล้วก็ทำงานร่วมใจกันมากไม่เหมือนพระนะฟัดกันอีลุงตุงนะ นะครับผมใครดีไม่ได้ศาสนาแล้วพุทธเถรวาทไม่ได้นะครับ อะไรก็ไม่รู้ปวดหัวมากอะไรครับไม่เป็นไรผมบอกบุญให้เองก็แล้วกันนะ มีโอกาสไปเพชรบูรณ์นะครับไปช่วยพระประหลัดวิรัตนะพระมหาเจดีย์ที่สำคัญมากผมเคยเห็นกองบุญนี้ ในที่สำคัญเดี๋ยววันหลังผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับหรือไปเมืองกาญนะครับก็ไปช่วยหลวงพี่ชัยวัฒน์ท่านนะครับผม ไปราชบุรีอย่าลืมนะครับตอนนี้ถนนนะครับ รอบองค์พระมหาเจดีย์นะครับ ต่อไปเราก็ปฏิบัติธรรมได้สะดวกสบายนะครับเข้าถึงทำได้ง่ายอธิษฐานให้ดีนะครับเข้าถึงวิชาจรณะขั้นสูงได้ทำบุญแล้วอย่าเอาบุญคนเดียวนะครับบอกบุญคนละบาท2 บาทญาติพี่น้องนะครับหรือ มิตรรักนะครับญาติพี่น้องที่ล่วงลับเราก็ทำเผื่อทั้งวัฏสงสารพามหาชนชาวโลกนะครับ ทุกดวงจิตทั้งผู้ไปพระนฤพานและไปประชุมทำวิชากันนะครับหรือไปช่วยหลวงตาอูสร้างวิหารสมเด็จองค์ปฐมได้ก็ช่วยกันนะพระบุญใหญ่จริงๆไม่งั้นนะครับ นะคุณแม่อุบาสิกาสายหลวงปู่ดูกับผมมาไม่นะครับ เคยเจอหลวงตาอูจริงๆไหมไม่เคยเจอเลยนะ เหมือนกองบุญของคุณโอมกิตินานุชนุนวานิชที่เราพยายามช่วยกันนะเพราะว่าคุณแม่ท่านนั่งอยู่ที่สงขลาปิดห้องทำภาวนานะ เห็นบุญใหญ่เพราะฉะนั้นเราพยายามช่วยซื้ออัญมณีซื้ออะไรนะครับ คุณกิตินานุชวานิชเพราะแกก็ นะครับแกก็ขวนขวายอะหาบุญอะไรประหลาดประหลาดบุญใหญ่ๆทำแล้วก็ต้องช่วยแกเนาะซื้อเพชรซื้อพลอยประดับ นะครับตอนนี้ก็พระธาตุช่อแฮนะฝากเพื่อนๆเอาไว้นะครับผม เอาทำพอทำได้ก็แล้วกันหรือไม่ก็กดไปโมทนานะครับผม ก็พยายามทำเผื่อมหาชนชาวโลกนะจะลากไปด้วยกันทั้งหมดนะ ทั่วสุดข่ายพระพุทธญาณนะฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับมี ช่วยน้องหมาน้องแมวได้นะคนตาบอดอย่าลืมนะครับฝาก50ที่ทำบุญไว้ก่อนทุกเดือนนะผมก็พยายามเปลี่ยนแปลงให้ได้บุญมากที่สุดนะ การซ่อมพระกับหลวงพ่อวิจุธานะครับถึงแม้หลวงพ่อวิจุธาท่านสิ้นไปแล้วก็ ยัง ซ่อมได้ช่วยได้นะครับ นะฮะ ผมพยายามนะ ทำบุญให้รอบคอบนะครับให้มากที่สุดช่วยเหลือคนที่สัตว์ที่เขาอ่อนแอพยายามปิดจุดอ่อนนะ ช่วยเขาก็เท่ากับช่วยตัวเราเองนะก็ฝากเพื่อนๆช่วยแชร์ด้วยกันแล้วกันเดี๋ยวก็จะมีงานบุญนะครับ50ที่นะที่ขอเพื่อนๆไว้คนละ6 บาทก็ตกประมาณเดือนละ300ถ้าทำได้มากกว่านั้นก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับผมแต่ผมเห็นว่า6 บาทในแต่ละที่มันไม่มากเกินไปไงแล้วแบ่งเป็นกองบุญนะครับไม่สับสนกันแบ่งของพ่อก็ของพ่อของเจ้ากรรมนายเวรก็ของเจ้ากรรมนายเวรของตัวเราก็ตัวเราคือเราต้องทำให้ตัวเราก่อน นะครับเพราะตอนนี้ผมกับคุณแม่ท่านนั่งสมาธิไม่ค่อยได้เลยพยายามสวดมนต์ให้มากพยายามเปิดทั้งปรมิตตสูตรเจ้าแม่กวนอิมธรรมจักรนะ กรวดน้ำให้มากนะครับผม ช่วยนะฮะทานชีวิตให้มากตอนนี้นะครับ เพราะว่าคลื่นมรณะคลื่น คลื่นพลังฝ่ายลบนะมันทรงพลังไม่รู้กี่หมื่นกี่พันเท่านะครับ พยายามนะครับ กรวดน้ำนะให้หลวงพ่อสดหลวงพ่อกวยหลวงปู่หมุนนะพวกพระที่สำเร็จวิชาอิทธิบาทสี่หลวงปู่ละไมพระอุปคุตพวกเนี้ยนะหรือพระพุทธเจ้าผู้ตั้งอิทธิบาทสี่วิชาจรณะฝ่ายปราบนะทั้งภาคโปรดภาคปราบ อย่าลืมท่านนะครับนักรบวีรชนวีรกษัตริย์ทั้งหลายนะ พยายามนะครับโยงพลังนะ เติมพลังให้มากที่สุดนะครับโดยเฉพาะทางชีวิตนะครับบริจาคเลือดได้ให้ทำ นะครับผม เป็นยาโควิดนะช่วยกันได้นะให้มีน้ำใจมากที่สุดพยายามสวดมนต์นะ6 โมงเช้า3 ทุ่มนะพยายามกรวดน้ำพร้อมกันนะครับสวดพระคาถาต่างๆพร้อมกันเราต้อง พร้อมใจกันแล้วเพราะความมืดครั้งนี้ไม่ใช่ธรรมดานะครับบอกฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้กันช่วยกันแชร์ด้วยกันแล้วกันเดี๋ยวผมจะมีรายการเนาะ ในคำบรรยายนะฮะ นะครับคือเราจะรอดไม่รอดเนี่ยเราก็จะได้มีบารมีนะเพราะไม่มีใครอยากยืนยันได้ว่าเราจะรอดได้อยู่ถึงวันพรุ่งนี้หรือเปล่าแต่ว่า บุญบารมีนะครับเป็นสิ่งจำเป็นในการเดินทางออกจากวัฏสงสารนะ พระหมู่มารนะเขาก็ต้องฉลาดพอไม่ให้เราเดินมหาสติปัฏฐานนะได้ครบนะครับเวลาที่บรรลุมรรคผลนิพพานแน่นอนเขาก็ไม่โง่หรอกถ้าเราอดเราอยากเราก็ต้องกลับมาทำบาปอะคุณ นะครับหมั่นโมทนาทำไม่ได้ก็หมั่น มุทิตานะครับยินดีกับบุญของคนอื่นนะ บุญทำได้หลายวิธีช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์ก็ได้บุญมหาศาลเหมือนกันอย่าลืมนะครับช่วยกันนิดฝากไว้นิดนึงนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับผมสาธุ